กาลครั้งหนึ่งเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งมีสายสามประเภทอาศัยอยู่แบ่งออกเป็นสายไฟฟ้าแรงสูงสายไฟฟ้าแรงต่ำและน้องใหม่สายสื่อสารสายสื่อสารเห็นสายไฟฟ้าแรงสูงครั้งแรกก็ตกหลุมรัก
ว้าว
ตอนเช้าสายสื่อสารก็เริ่มสื่อสารบอกความในใจกับสายไฟฟ้าแรงสูง
สวัสดีครับผมสายสื่อสารวันนี้ว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นสายใดที่ถูกเจียว
อ้าวทำไมล่ะ
ก็จะได้เป็นสายเดียวที่ถูกใจไงครับ
แหวะ
กลางวัน
บ่ายแล้วกินกาแฟไหมครับ
ไม่ชอบกินอะกาแฟ
งั้นกินผมแทนก็ได้เข้มเหมือนกัน
แย่
กลางคืน
วันนี้น่าจะเหนื่อยนะครับ
ทำไมล่ะ
เพราะส่งกระแสไฟแรงสูงเข้ามาในใจผมทุกวันเลย
งุย
สื่อสารเก่งสมกับเป็นสายสื่อสารจริงๆ
ทั้งคู่ก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันจนมาวันหนึ่ง
แม่คะนกมาทำรังบนสายไฟ
ทำไมถึงไม่เก็บให้เรียบร้อยนะ
นั่นสิอันตรายน่าจะเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะ
ไม่ใช่นะคะสายนั้นไม่ใช่สายไฟซะหน่อยเพราะนายคนเดียวแท้ๆเลยโดนเข้าใจผิดเลย
ผมขอโทษนะ
ฉันว่าหลังๆนายก็ปล่อยเซอร์มากไปนะ
นานวันเข้าสายสื่อสารสายพันกันยุ่งเหยิงกว่าเดิมทำให้อาการไม่สู้ดี
โอ้ย
เป็นอะไรไปน่ะนายสื่อสาร
ไม่รู้สิครับทำไมถึงได้รู้สึกหนักหน่วงขนาดนี้ก็ไม่รู้ความรู้สึกเหมือนสายจะขาดยังไงอย่างนั้นน่ะ
ไม่นะใครก็ได้ช่วยนายสื่อสารที
โอ้ยมีอะไรบางอย่างที่ผมอยากจะบอกคุณแรงสูงครับ
ฮะ
ผมรักคุณ ลาก่อน
ไม่นะอยู่กับฉันก่อนนายสื่อสาร
เสียงร้องไห้ของสายไฟฟ้าแรงสูงกับเสียงฝนตกได้ผสมกันเป็นหนึ่งเดียว A few moments later.
เฮ้เฮ้เฮ้
นายสื่อสารนายยังไม่ตายแถมสายยังไม่รกรุงรังแล้วด้วย
ใช่ มีคนถ่ายรูปไปให้กสทช.ดูนะเขาเลยมาช่วยทำให้ผมหายรุงรังไม่เชื่อย้อนคลิปกลับไปดูก็ได้แต่เขาน่าจะทำให้เหลือสายเดียวนะจะได้เอาไปเจียวได้
บ้า
เหม็นกลิ่นความรัก
แล้วทั้งคู่ก็ครองคู่กันอยู่บนเสาไฟฟ้าต้นนั้นเรียบร้อยปลอดภัยครับ
ประทับใจจังขอบคุณที่เล่าให้ฟังเด้อ
พบสายสื่อสารรกรุงรังแจ้งกสทช.โทร 1200 หรือถ่ายภาพส่งไปที่ Line @nbtc1200 หรือพบสายไฟฟ้าชำรุดแจ้งผ่านแอป MEA Smart Life และ MEA Call Center 1130 นะครับ